Feminism is the radical notion that women are human beings. สตรีนิยมไม่ใช่การต่อต้านผู้ชาย แต่คือการต่อสู้เพื่อให้ผู้หญิงได้มีตัวเลือกในชีวิตมากขึ้น คำพูดนี้ถูกกล่าวขึ้นโดยคุณเบตนี่ ฟรีเดน ผู้เป็นทั้งนักเขียนและนักเคลื่อนไหวสตรีนิยมชาวอเมริกันท่านหนึ่ง เมื่อเราได้ยินประโยคนี้ มันก็ทำให้เรานึกถึงนวนิยายโรแมนติกย้อนยุคเรื่องหนึ่ง ที่ตัวละครเอกซึ่งเป็นผู้หญิง ต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อตัวของตัวเอง ณ ประเทศอังกฤษในช่วงสมัยยุครีเจนซี่ ยุคอันรุ่งเรืองยุคหนึ่งของสหราชอาณาจักร ซึ่งเต็มไปด้วยงานเลี้ยงและงานเต้นรำ ให้ชาวสังคมชนชั้นสูงได้พบปะกันเพื่อเข้าสังคมและแต่งงานเพื่อสืบสกุล ซึ่งในยุคนั้น ความรักและการแต่งงานต้องเป็นไปตามกฎเกณฑ์ของสังคม สองหัวใจที่เต็มไปด้วยความท้าทาย จะต้องเผชิญหน้ากับความลับ ความเจ็บปวด และการเลือกที่สำคัญในชีวิต เมื่อดัฟนี บริดเจตัน และไซมอน ดยุคแห่งเฮสติงส์ตกลงแต่งงานตามข้อตกลง พวกเขาจะค้นพบว่าความรักที่แท้จริงนั้นมีความหมายมากกว่าที่พวกเขาคิด พบกับเรื่องราวความรักที่เต็มไปด้วยความซับซ้อน ความหลงใหล และการเติบโตใน Bridgerton The Duke and I
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มวัยรุ่นหน้าห้านะคะ วันนี้พวกเราก็จะมาแนะนำหนังสือเรื่อง Bridgerton The Duke and I ค่ะ หรือว่าชื่อไทยก็คือ Bridgerton The Duke ในดวงใจค่ะ ดิฉันนางสาวธนวรรณชานกค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนิชา ผินนอกค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนิชา ฟักเทศค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัชชา ธาดาธีรสกุลค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายวุฒิพงศ์ประดิษฐ์ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลลิตา สังเงินค่ะ
ครับโดยหนังสือเล่มนี้นะครับ ผู้แต่งคือคุณจูเลียควิน แปลโดยคุณมันทุกา จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์แก้วกาญจน์ครับ และยังตีพิมพ์มาแล้วมากถึง สาม ครั้งครับ โดยหนังสือเล่มนี้เป็นเรื่องราวของดัฟนี่ ลูกสาวคนหนึ่งของตระกูลบริดเจอร์ตันครับ และดยุคแห่งเฮสติง แต่จะขอแนะนำก่อนว่าบริดเจอร์ตันคืออะไรสำหรับคนที่ไม่รู้จักนะครับ บริดเจอร์ตันเป็นนวนิยายเรื่องหนึ่งที่โด่งดัง จนขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของ New York Times Best Selling Author จนนำมาทำเป็นซีรีส์ใน Netflix ครับ ซึ่งมีถึง สาม ซีซั่น และกำลังถ่ายทำซีซั่นที่ สี่ ครับ
โดยในเรื่องนะคะจะอยู่ในช่วงยุครีเจนซี่ของอังกฤษค่ะ ยุครีเจนซี่นี้ก็แปลตามตัวเลยนะคะ ก็คือยุคสมัยของผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ค่ะ ซึ่งเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆของยุคจอร์เจียน คือยุคสมัยที่กษัตริย์ชื่อจอร์จติดต่อกันถึงสี่พระองค์ วิถีชีวิตของขุนนางในยุคนี้นะคะ พวกเขาจะเข้าลอนดอนที่เป็นเมืองหลวงในช่วงฤดูกาลงานสังคม จากโดยปกติแล้วพวกเขาเนี่ยจะอาศัยอยู่ในคฤหาสน์ที่ในที่ดินที่ตนเองดูแลและปกครองอยู่ และเมื่อถึงช่วงฤดูสังคมนี้นี่เองค่ะ ที่พวกเขาจะมีปฏิสัมพันธ์กันผ่านงานเลี้ยงและการค้าขายสมาคม และยังเสมือนเป็นฤดูกาลหาคู่ครองของลูกหลานผู้ดีที่อายุถึงช่วงวัยแรกรุ่น ในขณะที่ผู้ใหญ่นั้นเจรจาค้าขายธุรกิจกัน ก็จะเป็นการเปิดตัวลูก อ่า เปิดตัวหนุ่มสาวไปในตัวค่ะ ส่วนเด็กเล็กที่พ่อแม่ยังมองว่าอายุยังไม่ถึงเนี่ย ก็จะไม่ได้รับโอกาสให้มางานเลี้ยงนี้ด้วยค่ะ
เรื่องราวหลักนะคะจะอยู่ที่พี่น้องทั้ง แปด คนของบ้านบริดเจอร์ตันค่ะ ที่เรียงชื่อลูกตามอักษรภาษาอังกฤษนะคะ โดยเรื่องที่เราหยิบมาเนี่ยคือเป็นเรื่องของดัฟนี่ที่เป็นลูกสาวคนที่สี่ของบ้านบริดเจอร์ตันค่ะ เรื่องราวเนี่ยมันจะเริ่มต้นขึ้นที่ดัฟนี่เนี่ยเปิดตัวมาแล้วสองปี แต่ก็ไม่มีใครสนใจที่จะแบบมามั่นหมายกับเธอเลย จึงทำให้เธออยู่ตัวคนเดียวนะคะ และด้วยความกดดันจากสังคมเนี่ยทำให้เธอต้องดิ้นรนที่จะหาสามีที่เหมาะสมสำหรับเธอ จนกระทั่งเธอได้มาพบกับไซมอนค่ะ ดยุคแห่งเฮสติงที่เป็นที่หมายตาของเหล่าบรรดาแม่ๆ แล้วก็ลูกสาวที่ต้องการจะหาคู่นะคะ ดังนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็เลยตกลงกัน แล้วก็วางแผนร่วมกันเพื่อผลประโยชน์บางอย่างนะคะ แต่แล้วแผนที่วางไว้ก็ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังค่ะ
โดยนิยายเรื่องนี้นะคะ มีความน่าสนใจตรงที่ผู้เขียนเนี่ยได้มีการสอดแทรกคติค่านิยม ความคิดของผู้หญิงในยุครีเจนซี่เข้าไปในเนื้อหา และยังมีการผูกปมเนื้อหากับตัวละครได้อย่างลงตัว มีการบรรยายอย่างสนุกสนานครื้นเครง และยังแสดงให้เห็นถึงความรักความอบอุ่นของครอบครัว Bridgerton จนทำให้ผู้อ่านเนี่ยรู้สึกว่าครอบครัว Bridgerton มีจริงๆอยู่ในโลกใบนี้นั่นเองค่ะ
ค่ะหนังสือเล่มนี้นะคะก็จะสอดแทรกการตีกรอบสังคมที่มีความบิดเบี้ยวค่ะ นั่นก็คือผู้ชายกับผู้หญิงนะคะจะไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้สองต่อสองค่ะ ในสังคมชนชั้นสูงนะคะจะมองว่าเป็นเรื่องฉาวโฉ่แล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมค่ะ และสังคมชนชั้นสูงนะคะจะไม่ได้รับอนุญาตให้ทำงานอย่างอื่นนอกจากเก็บภาษีและดูแลที่ดินค่ะ และผู้หญิงที่เกิดในสังคมชนชั้นสูงนะคะจะไม่ได้รับโอกาสในการเรียนหนังสือค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็มาดูการวิเคราะห์ตัวละครและการพัฒนาตัวละครเอกของเรื่องกันดีกว่าค่ะ เริ่มต้นที่นางเอกของเรื่องนะคะ ดัฟนี บริดจ์ตัน ดัฟนีเริ่มต้นในนิยายในฐานะสาวงามที่มีมารยาทดีตามค่านิยมของสังคมชนชั้นสูงในลอนดอนค่ะ เธอเป็นผู้หญิงที่มีความหวังในเรื่องของการหาคู่ที่เหมาะสมและการแต่งงานที่มีเกียรติ ในตอนแรก เธออาจจะดูเหมือนเป็นตัวละครที่มีความเชื่อมั่นในค่านิยมดั้งเดิมของสังคม แต่เมื่อเธอได้พบกับไซมอน เธอเริ่มที่จะตั้งคำถามและเข้าใจความรักในมุมที่ลึกซึ้งและซับซ้อนมากขึ้น โดยในการพัฒนาตัวละครนะคะ ดัฟนีเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองและความต้องการของเธอในเรื่องของความรักและการแต่งงาน เธอเริ่มมองข้ามความคาดหวังจากสังคม และกลายเป็นคนที่เต็มไปด้วยความกล้าในการตั้งคำถาม และเลือกที่จะรักในแบบที่เธอต้องการค่ะ โดยดัฟนีนะคะก็จะไม่ทำตามความคาดหวังของคนอื่น การเดินทางของดัฟนีคือการเรียนรู้วิธีที่จะเป็นเจ้าของความสัมพันธ์ของตัวเอง และยอมรับการที่เธอไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งได้ รวมถึงการปรับตัวเข้าหาความเป็นจริงของคู่ชีวิตค่ะ ถัดมานะคะ ตัวละครซึ่งเป็นพระเอกของเรื่องนะคะ ไซมอน ดยุคแห่งเฮสติง หรือไซมอน บาเซตค่ะ ไซมอนเริ่มต้นในฐานะของดยุคผู้ห่างเหินและเก็บตัว เขามีบาดแผลจากอดีตที่ทำให้เขามีท่าทีเย็นชาต่อความสัมพันธ์และการแต่งงานโดยเฉพาะกับผู้หญิงค่ะ เขามีความรู้สึกเกลียดชังต่อการแต่งงาน เนื่องจากความสัมพันธ์ที่ไม่ดีระหว่างเขากับพ่อที่มีอิทธิพลต่อชีวิตของเขามากค่ะ ในด้านของการพัฒนาตัวละครนะคะ ไซมอนต้องต่อสู้กับความเจ็บปวดในอดีตของเขา และเริ่มที่จะเปิดใจให้กับดัฟนี เขาค่อยๆเรียนรู้ที่จะรับมือกับการแสดงออกถึงความรัก และอารมณ์ที่ซ่อนอยู่ภายในตัวของเขาค่ะ ไซมอนไม่ได้ค้นพบแค่ความรักจากดัฟนีเท่านั้น แต่ยังได้เรียนรู้วิธีที่จะให้อภัยตัวเอง และยอมรับความเจ็บปวดจากอดีต โดยการพัฒนาของตัวละครไซมอนในเรื่องนี้นะคะ ก็จะสะท้อนถึงการฟื้นฟูและการเติบโตภายในเรื่องค่ะ ในด้านของการพัฒนาความสัมพันธ์ของตัวละครเอกทั้งสองนะคะ การพัฒนาความสัมพันธ์ของตัวละครทั้งสองนะคะ ในการพัฒนาของทั้งสองตัวละครในเรื่องนี้ เกิดขึ้นผ่านความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน และการปรับตัวซึ่งกันและกัน ตั้งแต่การเริ่มต้นเป็นเพียงแค่การตกลงแต่งงานเพื่อป้องกันชื่อเสียงของกันและกันเท่านั้น แต่สุดท้ายก็กลายเป็นความรักที่แท้จริง ทั้งดัฟนี่และไซมอนต้องเรียนรู้ที่จะเปิดใจและรับฟังซึ่งกันและกันค่ะ พวกเขาทั้งสองนะคะมีความกลัวและความไม่แน่ใจเกี่ยวกับความรักในตอนแรก แต่เมื่อเวลาผ่านไป พวกเขาก็พัฒนาความเข้าใจ และในที่สุดก็พบกับความสุขในความสัมพันธ์ที่เป็นธรรมชาติ และเป็นความสุขที่แท้จริงนั่นเองค่ะ
และส่วนที่สำคัญที่สุดที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนในเรื่องเลยนะคะ นั่นก็คือผู้หญิงในยุครีเจนซี่นั้นจะถูกมองว่าไร้ค่าทันทีหากว่ายังไม่ได้แต่งงาน นี่จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ผู้หญิงในยุคนั้น พยายามอย่างมากเพื่อที่จะต้องแต่งงานให้เร็วที่สุดค่ะ อย่างในเรื่อง The Duke and I นะคะ เราก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าดัฟนี่เองก็พยายามอย่างมาก วางแผนการทุกวิถีทางเพื่อที่จะต้องแต่งงานให้ได้เร็วที่สุด แล้วก็ต้องหาสามีที่เหมาะสมที่สุดด้วยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบกันไหมคะ น่าสนใจหรือเปล่า สำหรับใครที่สนใจนวนิยายแนวดราม่าโรแมนติกที่แฝงไปด้วยความ comedy นะคะ ต้องไม่พลาดแล้วค่ะ
และถ้าหากใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมนะคะ สามารถไปหาซื้อได้ที่ร้านหนังสือทั่วประเทศเลยนะคะ แล้วก็ซื้อได้ตามอีบุ๊กนะคะ ราคาจะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ
หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปของเรานะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ